เฮ้ยเมื่อไหร่จะเลิกเรียนนะ เฮ้ย คุณครูสอนไวๆหน่อยได้ไหมเนี่ย วันนี้นะเราว่าจะนัดเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวสวนสนุกกันหลังเลิกเรียนแหละเฮ้ยสวนสนุกตอนกลางคืนต้องสวยมากแน่ๆเลยแน่นอนว่าเราจะชวนนายเพื่อนบ้านขาประจำของเราด้วยนะเพราะว่า หมอนั่นเนี่ยอยู่ห้องข้างๆเรานี่เอง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่ายังไงก็อยู่บ้านใกล้กันอะแถมอยู่ห้องข้างๆกันด้วยยังไงก็ ชวนไปสักหน่อยละเนาะ เอาแหละเดี๋ยวต้องนัดนี่เดี๋ยวไลน์หา ไลน์หาเลยนี่วันนี้ไปเที่ยวสวนสนุกกันหลังเลิกเรียนไหม โอ้หมอนั่นบอกว่า เดี๋ยวไว้คุยกันหลังเลิกเรียนนะโอ้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเจอกันหลังเลิกเรียนแล้วกันนะขอกลับบ้านด้วยแล้วกันเอาแหละเลิกเรียนสักทีโอเคมา เพื่อนบ้านคุงนี่น่าจะรออยู่ที่ล็อกเกอร์ตู้รองเท้าอ่ะนะเอ้ยนี่ไงใช่ไหมเนี่ยผมสีนี้ใช่แน่ๆไฮนี่ไงทักเราแล้วเฮ้ยนายตัดผมเหรอเนี่ย โอ้ใช่แล้วใช่แล้วฉันเพิ่งไปตัดมาเมื่อวานเองว่าแต่ที่เธอบอกว่าจะชวนไปเที่ยวสวนสนุกหลังเลิกเรียนเนี่ยยังไงเหรอบอกแผนการฉันหน่อยสิ ได้เลยก็คือว่าฉันเนี่ย จะ ชวนเพื่อนๆในห้องไปเที่ยวด้วยนะ แล้วทีนี้ก็เลยจะกลับบ้านไกลกับนายก่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปเที่ยวชุดนักเรียนนี่มันจะไม่สะดวกนะยังไงก็ขอฝากตัวกลับบ้านไปด้วยแล้วกันได้ไหมโอ้ได้เลยได้เลยฉันเอารถมานะเดี๋ยวกลับด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวฉันจอดส่งเธอหน้าบ้านแล้วฉันก็จะไปเปลี่ยนชุดด้วยแล้วกันนะ โอเคไปกัน โอ้นี่โอ้โหมาเดี๋ยวฉันซ้อน เอาเลยออกตัวออกตัว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถอยรถก่อนนะถอยรถก่อน นายอย่าขับเร็วมากนะรู้เปล่า ได้เลยได้เลยไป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  จะขับช้าๆให้แล้วกันนะ ดีมากดีมาก โอ้ประตูโรงเรียนเก็บไว้ก่อนโอ้รถโอ้ยไหนบอกให้จะขับช้าๆให้ไงเนี่ย เฮ้ยเอาหน่าเอาหน่าแค่นี้เอง เร็ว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 เดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะเตรียมตัวลง โอ้ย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 ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย เอานี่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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วช้าให้แล้วเนี่ย โอ้ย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 จอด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  โอเคถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยโอเค ขอบใจมากที่มาส่งนะ ไงไว้เจอกันแต่งตัวธรรมดาธรรมดาไม่ต้องอะไรมากนะโอเคโอเค โอ้ได้เลยได้เลยแต่งตัวธรรมดาเจอกันเจอกัน ไปไปเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเจอกันที่หน้าบ้านนาย โอเคได้เลย นี่ชุดอะไรดีนะ โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยแฮะ เอ้ยเอาชุดนี้เลยชุดนี้เลยแล้วกัน <laughs> ชุดนี้เลย โอ้ โหชุดนี้แจ่มเจิดโอเคไปกันเลยดีกว่าแหมชุดธรรมดาเฮ้ยใครบอกไม่ธรรมดานี่ธรรมดาสุดแล้วโธ่ เอ้ยนี่มา หมอน่าจะแต่งตัวเสร็จแล้วยังเนี่ย เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวนี่นาย ทำไมแต่งชุดนี้อะเนี่ยว่าชุดอะไรเนี่ยก็ชุดนินจาไงเออไงไม่เคยเห็นแล้วนินจา โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันบอกให้แต่งชุดธรรมดาไงชุดปกติอ่ะ เนี่ยเรียบเรียบ นี่เรียบเรียบของเธอเลยเนี่ยโอ้นี่เป็นชุดอะไรเนี่ยฮะ ชุดห่านสุดสวยชุดห่านสุดสวย โอเคธรรมดามากนะธรรมดาจะตายเออฉันก็ธรรมดาของฉันเหมือนกันแล้วนะเนี่ย เธอโอเคอ่ะไปกันเถอะไปไป เออไปแล้วไปแล้วนี่เดี๋ยวฉันขอขับนะ เธอจะขับอย่างนั้นเหรอใช่ฉันขอขับเดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนๆด้วยยังไงก็ยืมรถคันใหญ่เลยแล้วกันนะ โอ้ยฉันหวัดเสียวนะเนี่ยเธอจะไม่เอารถฉันไปทำบุบบิบใช่ไหมไม่บุบแน่นอนมาขอกุญแจ เอาละเอาละจะออกตัวแล้วนะ ไปสิ โอ้ รถเคลื่อนตัวแล้วโอ้ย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  เฮ้ยเนี่ยมาทันขาดคำรถชนแล้วเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยน่ะไม่เป็นไรหรอกทีเดียวทีเดียวไม่บุบหรอก ไม่บุบอะไรแล้วนะยุบไปแล้วนะ เฮ้ยไหนดูสิ โอ้ยเนี่ยฉันลงไปดูไปแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นไรเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นฉันเห็นนั่นเหมือนเพื่อนฉันเลยนั่นน่ะ ที่ฉันชวนไปเที่ยวด้วยเนี่ยชวนไปสวนสนุกด้วยเนี่ย แน่ๆเลยผมสีนี้ เฮ้ยนี่นาย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> นั่นก็เพื่อนเรานี่นะ ไปเรียกตัวไว้ก่อน ยายนี่ตาถั่วมองไม่ค่อยเห็นเฮ้ยเธอ นี่เราได้เวลาไปกันแล้วแหละนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปด้วยกันนะ ได้เลยนี่เดี๋ยวขึ้นรถคันนี้ไปฉันเป็นคนขับเองนะเราจะได้ไปด้วยกันได้พร้อมๆกันนี่เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะนี่นายแต่งชุดอะไรมาเนี่ยฮะ นี่มันชุดพ่อบ้านไม่ใช่เหรอ อ่ะ เอ้ยน่าฉันก็อยากแต่งตัวแบบนี้บ้างอ่ะไม่ได้หรอ ฮะนี่ชุดธรรมดาของฉันนะธรรมดาสุดแล้วอ่ะ โอ้นี่ธรรมดาสุดแล้วใช่ไหมโอเค ไปงั้นไปกันเถอะนะมาเราคนธรรมดาทั้งหลายขึ้นรถ อ่าฮะรถไม่พอ ทำไงดีอ่ะ ขึ้นไม่ได้อะรถไม่พองั้นคงต้องไปรถบ้านฉันแล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะยายชุดชมพูนั่นก็เพื่อนที่ฉันนัดไว้เหมือนกันนี่เดี๋ยวก่อนนี่เพื่อนเธอจะมารวมกันทีเดียวตรงนี้หมดเลยเหรอเออฉันคิดว่าอย่างนั้นนั่นคงเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเอาแหละเห็นทีว่าจะต้องไปรถฉันเองแล้วแหละนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยเนี่ยอ่ะไปรถฉันแล้วกันนะ มาเดี๋ยวฉันขับเองด้วยไปกันเลยเพื่อนๆจ๋า เอาเร็วๆโอ้ยเกาะหลังคาไปมาช้าเราอะ โอ้ยเร็วๆเลยออกตัว ขับดีๆล่ะเดี๋ยวฉันตกละ เฮ้ยไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกไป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  โอ้ มัน เย้ยมาถึงแล้วไปเร็วพวกเราเพื่อนๆไปกันดีกว่าโหต้องสนุกแน่เลยวันนี้ นั่นฉันเห็นแล้ว โอ้รถไฟเหาะชิงช้าสวรรค์เล่นอะไรก่อนดีละเนี่ย เฮ้ยพวกเราตรงนั้นมีร้านขนมด้วยดูสินี่กินไอติมกันเถอะ นี่ไอติมไอติมไอติม มาเดี๋ยวฉันเลี้ยงไอติมนะทุกคนซื้อให้ทุกคนเลย นี่มาแจกแจกแจก เอาไป เอาไอติมไปเลย นะเพื่อนเอ้ย โอ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่มาเล่นเจ้าเครื่องนี้กันเถอะทุกคนมันชื่อว่าเครื่องอะไรไม่รู้อะนะเนี่ยแต่ว่าดูสินั่นไงนะมีคนกำลังเล่นอยู่ด้วยนั่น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 โอ้ น่าเล่นมากเลยเนี่ยมารอคิวกันเถอะนะพวกเราได้เลย เฮ้ยอยากเล่นแล้ว เฮ้ยเครื่องออกแล้วเครื่องออกแล้ว โอ้โหนี่เรากำลังนอนอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยนี่กำลังตั้งขึ้นแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วเจ้าสองคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้อย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรเล่นกันแค่นี้ก็เล่นกันแค่นี้เฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โหขึ้นมาสูงมากเลยดูสิโอ้ ไปแล้ว โอ้ สูงโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจหมดเลยมันเฮ้ยมีอีกเหรอยังไปอีกเหรอว้าไม่นะไม่นะไม่นะ เฮ้ยเครื่องเมื่อกี้ทำหัวใจฉันจะวายแต่เราต้องไปต่อเว้ยเพื่อนๆจริงเปล่าจริงจ้า โอ้ฉันเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นด้วยก็จริงแต่ว่าสนุกมากเลยเอา ไม่ได้ขึ้นด้วยแล้วสนุกด้วยได้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> นี่เครื่องต่อไปเรามาเล่น รถไฟเหาะกันดีกว่านะทุกคนเย้เย้ เย้เย้เย้ เอาละรอคิวรอคิวเดี๋ยวจะได้ขึ้นแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว เฮ้ยรถไฟออกแล้วทุกคนโอ้ my god ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากเลยมันจะต้องขึ้นไปสูงมากแน่ๆเลยเนี่ยถึงทางขึ้นหรือยังเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพนักงานทำไมมายืนตรงนี้ล่ะคะ <laughs> โอ้เอาละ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 ใกล้ถึงแล้ว เออเอ้ยเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วหูสูงมากเลยสูงมากเลยโอ้ โอ้โอ้มันสูงมากเลยอะเธอดูสิ เฮ้ยใช่จริงด้วยเนี่ยไอ้เดี๋ยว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 มันจะลงแล้วมันจะลงแล้วนายมันจะลงแล้ว โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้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 เธอฉันเหมือนจะเป็นลมเลยอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นลมไปเยอะยังเหลืออีกเยอะเลยเยอะยายโอ้โอ้โอ้มันหมดหรือยังเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่มีอีกโอ้โหอันนี้โอ้ยตีลังกาเลยตีลังกาแล้วโอ้ โอ้ อ้า อ้า เฮ้ยฉันจะเป็นลมแล้ว เฮ้ยเนี่ยมันหมดแล้วมันหมดแล้วเฮ้ย โอ้หมดแล้วเหรอใช่ใช่เดี๋ยวมันก็จะจอดแล้วเนี่ยแน่นะนี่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 เฮ้ยโอ้สุดยอดเลยเป็นโอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะเนี่ยนายคิดเหมือนกันไหมโอ้ยฉันกลัวจะแย่ฉี่จะลอดเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะถึงที่แล้วเอาลงเร็วลงลงทุกคนลงกัน โอ้ยนี่นี่นี่พวกนายมาเล่นถ้วยชากันทุกคนไปเร็วไปเร็ว โอ้ยถ้วยชาโอ้ยเวียนหัวแย่เลยเมื่อกี้ก็ตีลังกากลับหลังตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังแล้วเนี่ย เฮ้ยน่าไม่เป็นไรหรอกนี่นี่มามามา ขึ้นเลยเฮ้ยมีคู่รักอยู่ด้วย หมั่นไส้จริงๆเลยพวกเรามานั่งจับหัวสุมหัวคุยกัน นี่ดูเลย นายว่า ถ้วยนั้นหน้าหมั่นไส้ไหมดูสิดูสวีทหวานเชีย ฉันก็ว่างั้นแหละนะหน้าหมั่นไส้จริงๆไง นะ นี่เธอ เอ้ยห่านเธอนี่มันจิ้มหน้าฉันอยู่นะเอาเหรอเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรโทษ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 เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เฮ้ยนี่พวกเรามาต่อกันที่ชิงช้าสวรรค์เลยนี่ไงที่นายอยากขึ้นใช่ไหมเพื่อนบ้านคุงโอ้ใช่แล้วใช่แล้วนี่ไงมาถึงพอดีขึ้นเลยขึ้นเลยเอามาขึ้นมาทุกคนขึ้นมาเลย มา เฮ้ยรอฉันด้วยรอฉันด้วยสิ เดี๋ยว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 จัดที่จัดทางโอเคโอเคขึ้นมาเรียบร้อยทุกคนอยู่ครบไหมเฮ้ยหายไปไหนคนนึงอะเนี่ยฮะ ฉันขึ้นไปไม่ได้อะเนี่ยดู ที่มันเต็มอะ เอาเหรองั้นนายก็รออยู่ข้างล่างแล้วกันนะโอเคโอเค โอ้ยโอเครอข้างล่างก็ได้โถ่เอ้ย เฮ้ยนี่ทุกคนมารอดูวิวข้างบนกันเถอะมันต้องสวยมากแน่ๆเลยตอนเย็นๆแบบนี้ใกล้ค่ำแล้วเนี่ยมี ดูท้องฟ้า พระอาทิตย์ตกแล้วแล้วก็มีแสงไฟสวยงามแน่นอนพวกคน โอ้ดูปราสาทนั่นสิสวยมากเลย เฮ้ยจริงด้วยสวยมากเลยอ่ะ ว้าว โอ้สวยจริงๆนะเนี่ย โอ้ เฮ้ยเธอ ห่านเธอมันจิ้มหน้าฉันน่ะ นี่มันจิ้มหัวฉันอยู่เห็นไหมเนี่ย <laughs> กูเธอดูไม่น่าใส่ชุดนี้มาเลยเนี่ยมันเกะกะเพื่อนเขาละ โอ้ยก็ฉันอยากใส่นี่เอ้ยเดี๋ยวก็ลงแล้วนะไม่เป็นไรหรอกนะเนาะห่าน แคบ <laughs> เฮ้ยนี่ทุกคนมาต่อกันที่ม้าหมุนเลยหมุนเลยมาทุกคนมาขึ้นกัน เร็วเร็วเร็วนี่หาม้าเลยโอ้ยฉันเอาตัวนั้นละกันนะ นี่ฉันขึ้นตัวนี้แหละ โอ้ยนั่นตัวนี้ ไปกันเลยทุกคนโอ้โห ดู นุ่มนวลมาก เฮ้ยในที่สุดฉันก็ได้พักหายใจที่ม้าหมุน โอ้ยนายจะเป็นลมเลยเหรอฮะ โอ้ยเวียนหัวไปหมดเลยสิเนี่ยเพราะมาเล่นกับเธอเนี่ยนะ โธ่ฉันอุตส่าห์ชวนมาก็สนุกกันหน่อยสิทุกคนอุ้ยนั่นดูสิชิงช้าสวรรค์เขาเปิดไฟต้นคริสต์มาสก็เปิดไฟสวยมากเลยทุกคนนี่ตรงนั้นน่ะมีเรือเป็ดปั่นด้วยที่ฉันอยากจะเล่นนะทุกคนไปขึ้นกันเถอะ โอ้โอเคได้เลยนี่ไงถึงรอบลงพอดีเลยเอาลง
เฮ้ยลงแล้วไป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 ทุกคน go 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 พวกเธอทำไมไม่ไปขึ้นอันอื่นล่ะจ๊ะทำไมถึงไม่ยืนถ่ายของฉันอยู่ล่ะเนี่ยฮะ ก็ฉันอยากอยู่ด้วยตรงนี้มากกว่าอาคารอื่นมันไกลไปอ่ะ โธ่เอ้ยโอ้งั้นก็เข็นไปแล้วกันเนาะนี่นายเพื่อนบ้านคุง นายว่าวันนี้สนุกไหมฉันสนุกมากเลยนะ
สนุกสิสนุกได้ถึงแม้ว่าจะเวียนหัวอ้วกจะแตกแล้วก็เถอะนะ
<laughs> เอ้ยยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่มาเที่ยวกับฉันวันนี้นะ ไม่เป็นไรจ้ายินดีมากเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้รอบหน้าก็ชวนมาอีกนะ
เออนั่นสิว่าแต่นายเนี่ยชุดพ่อบ้านเนี่ยหายไปไหนแล้วล่ะ
โอ้ยมันร้อนอ่ะก็เลยถอดทิ้งไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค เฮ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะวันนี้ฉันสนุกจริงๆเลยนะเฮ้ยเอาละเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงต้องได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะมาดูวิวกันหน่อยดีกว่าเนาะ
ดีจังเลย